วิธีการ test การดัดโค้งชิ้นงานนะครับผม ในศัพท์ก็คือ test bending bending test นะฮะ เราก็จะมี เข็มนะฮะในการ test bending จะมีขนาดของ diameter ของแกนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ แกนอยู่ที่ สิบ มิล นะครับ เวลาการ test เราก็ใส่แกนเข้าไปนะ ว่า ชิ้นงาน ใส่เข้าไปแล้วยึดให้แน่นครับ แล้วก็ดันขึ้นมา แล้วก็คลายชิ้นงานออกครับ ดูว่าเกิดรอยแตกร้าวหรือไม่นะฮะ ถ้าไม่เกิดรอยแตกร้าวแสดงว่าผ่านการ test bending